ถือที่สุดว่าซั่นโลละห้าสิบเก้าบาทว่าซั่นว่าได้ยินว่า เดี๋ยวก็แม่นบ่แม่น ค่อยยายหวีมาค่อยมาหาค่อยรายละเอียดนะไม่ออก นะมื้ออื่นอ่าไปเพิ่นม่นต์นะนะ นะ เอาบุญได้ นะเป็นเรื่องที่ นะพี่เพิ่นค้าขายร่ำรวยให้ออกโอ้เพิ่นว่าเพิ่นค้าขายดี แต่อยู่ดอนม่วงบ่มีวงในเซาที่ค่ะ อ่าเป็นบุญเป็นกุศลนะนะมื้อนี้ก็สิให้พ่อผลไป โรงพยาบาลครับมอมมอมเราจะไปหาหมอนะมอมฟิวให้มอมแม่นไปเป็นหมู่เนาะ ตามันนั่นมันบวมนะ ไปให้หมอเขาเคยเป็นนะนะแต่แม่นเขา จอเขายังออกก็สิเศร้านะว่าเคยปิดเคยขางนึงมันว่าเป็นขางนี้อยู่นั่นนะ อ้าวเป็นธรรมดาเนาะโรคภัยไข้เจ็บ นะงานของเฮากัน อ่า เจริญภาวนาเจริญสติของเฮา บ่ประมาทในบุญในกุศลของเฮานั่นแหละอยู่อย่างเป็นผู้ มีบุญมีกุศลอยู่ตลอดบ่ประมาท นะ ฝนก็ตกดีดีฝนเมื่อคืนนี่ตั้งยามมื้อแลง บ่เห็นฝนตกโดนปานนี้จ้าเตือแต่หาโมงจนฮอดหกโมงไหมเมื่อวานนี่ไหม แม่ออกนั่งสมาธิเปิดเทปธรรมะบ่ทันได้พอชั่วโมงซ้ำครึ่งชั่วโมง ตกลงมาตั้งแต่หาโมงกว่าๆหาโมงครึ่งจนหกโมงกว่า จนว่ายามมื้อคืนอีกมาตกอีก นะนั่นนะฝน ถือว่าเฮาได้ พี่น้องญาติธรรมมาประพฤติปฏิบัติ ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องญาติธรรมเมื่อวาน ญาติโยมมาจำศีลหลายเด้เป็นแม่เศร้าในร่วมกันเบิด ถือว่าเป็นเศร้ากลัวเพิ่นเด้ทั้งโยมพ่อผู้ชายนำ อันนี้เป็นนิมิตหมายที่เพิ่นมี จิตใจเลื่อมใสศรัทธา อยากหาสถานที่ครูบาอาจารย์พอได้มา อบรมมาได้มารักษาศีลประพฤติปฏิบัติ นะเป็นเรื่องที่ สิเฮ็ดได้ยาก ขันจิตใจบ่ศรัทธาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ง่ายๆนะ ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นสิมาได้ง่ายก็บ่มาบ่ได้ง่ายๆเด้ถ้าบ่มีศรัทธาอีหลี อันนั้นเฮาสิเห็นได้ว่าศรัทธานี่สำคัญมาก แต่แม่นสิมีอุปสรรคปานใดก็สร้าง โยมผู้หนึ่งอยู่จันทบุรี เพิ่นฟังธรรมะแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์มาหาอาตมา เพิ่นบอกว่าดีใจ ได้ไปวัดไตรสิกขาได้เห็นอาจารย์ได้ฟังเทศน์อาจารย์เมื่อกี้แท้ก็มีความรู้สึกสบายใจ แม่นสิไกลปานใดอยู่จันทบุรี ก็สร้างที่ต้องนั่งรถไปเข้ากรุงเทพแล้วก็นั่งเครื่องบิน ขี่เครื่องบินดอนเมืองมาสกลนคร มาวัดไตรสิกขา มาวัดไตรสิกขายามใดก็เขาแกมาก็มีความสุขยามนั้น นะ แต่ว่าสำคัญก็คือผู้อยู่บ้าน ก็สิเป็นสามีอาตมาเนี่ย สำคัญคือผู้อยู่บ้านว่าอยู่บ้านเนี่ยมีแต่สิเริ่มมีแต่อยากเว้าอยากว่าเฮานะนะ คือบ่เข้าใจนะนะ แต่ก็ ต้องทำใจนะต้องต้องทำใจต้องต้องอดต้องทนว่าซั่นละว่า คืออาจจะเป็นพ่อบ้านอาจจะบ่เข้าใจ บ่เข้าใจว่าไปอีหยังแล่นไปหยังไกลไปไสไปอีหยังแล้วก็ มีความเว้ารู้สึกเว้า ในทางที่สิเฮ็ดให้บ่บ่สบายใจให้ให้สิให้ทะเลาะกันแต่ก็อดก็ทนเอาว่าซั่นนะ มาอาตมาก็เออตั้งสติให้ดีๆซั่นดอกว่า ให้ให้เฮาเข้าใจให้เฮาปล่อยวางให้ได้เด้อนั่นนะ นั่นนะเพราะว่าเขาเจ้ากับเฮาก็บ่คือกัน เพิ่นอาจสิบ่มีศรัทธาแต่เฮามีศรัทธา แม่นไกลมาได้เฮาก็ยังไปได้ อันนี้คือคือความศรัทธา แต่บางผู้อยู่นำกันหรือว่าสามีจังซี่อาจสิบ่เข้าใจ ว่าภรรยาเจ้าของหยังมันคือเรียนไปไกลมันคือสิไปไกลแท้ไปอีหยังไกลจังซี่ นะแต่บางทีผู้เป็นสามีผู้ลางคนก็บ่ว่าบ่ห้ามแม่นผู้เป็นภรรยาบางคนก็บ่ว่าบ่ห้าม คันสามีคันภรรยาไปนี่เฮ็ดคุณงามความดีไปทำบุญ แต่มันก็บ่คือกันโยมพ่อโยมแม่ บ่เสมอกัน จังซั่นถ้าผู้ใดมีคู่ได้เสมอกัน พระพุทธเจ้าว่ามีศีลเสมอกันมีศรัทธาเสมอกัน มีปัญญาเสมอกันมีจาคะเสมอกันเนี่ยสิอยู่นำกันมีความสุขถึงจะอยู่ ถึงจะเป็นคู่อยู่ทั้งโลกก็ตามแต่ถ้าสามีภรรยามี มีศรัทธาเสมอกันมีศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันเนี่ย จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะจะไม่ได้ว่ากัน จะไม่ได้กันยิ่งเข้าใจความสุขของโลกก็เวลาเฒ่าแก่มามันก็เหมือนเพื่อน นะความสุขสามีภรรยาไปแก่เฒ่ามาก็เพียงแต่ว่าได้อยู่ด้วยกันได้พูดได้คุยกัน มันไม่มีความรู้สึกบางครั้งไม่มีความรู้สึกเหมือน เหมือนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมันเหมือนเพื่อนเหมือนคอยที่เคยอยู่ด้วยกันมาอนุเคราะห์กัน เพราะมันได้ ได้เสพสุขได้อะไรต่างๆทางนั้นมันโจ้มันพอสมควรละแก่เฒ่ามา แต่ถ้าผู้มีธรรมเสมอกันจะเป็นอย่างนั้นจะมีแต่คอย หากำไรชีวิตด้วยกันแก่เฒ่ามาจะมีอะไรไม่มีอะไรยังมีแต่ สั่งสมบุญคุณงามความดี นะ คือมันจะเป็นถือว่าเป็นการได้ฝัง ขุมทรัพย์หรือว่าจะทำ สิ่งที่จารึกไว้ไม่ใช่เฉพาะโลกนี้นะโลกหน้าด้วย สิ่งที่เราได้กระทำเนี่ยไม่ใช่จารึกเฉพาะโลกนี้มันจะจารึกไปถึงโลกหน้าด้วย โลกนี้ด้วยโลกหน้าก็จะติดตาม ให้เรามีความสุขให้มีความเจริญให้เรามีความสมความปรารถนา คือบุญกุศลเท่านั้นนะนะ อันนี้คือถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะไม่ ไม่ลังเลสงสัย บางครั้งเรามาพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำแต่ละวัน มันจะเป็นไปเพื่อ จะติดตามไปได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ละวันอย่างบางทีเราทำ บางทีเราทำสิ่งที่ไม่สามารถที่จะติดตามเราไปได้เวลาเราจากโลกนี้ ส่วนมากคนส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นจะมองไม่เห็น ว่าสิ่งไหนที่จะติดตามไปได้คือบุญกุศล แต่ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำ ทำแต่สิ่งที่ไม่ได้ติดตามไปได้ จะเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนมาก เราสังเกตดูก็ได้แต่ละวันละวันคนแต่ละวันที่จะลึกนึกถึงทานศีลภาวนาเนี่ยไม่ค่อยมีถ้าไม่ใช่ผู้ ผู้มีศรัทธาเหมือนพวกเรา จะทำแต่สิ่งที่ไม่ใช่ที่จะเป็นไปตาม ที่จะติดตามเราไปได้สู่ปรโลกเบื้องหน้าจะทำเฉพาะในโลกนี้อยู่นะ ทำมาหากิน เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวก็ดีอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถติดตามไปได้ ไม่สามารถที่จะไปสู่โลกหน้าไม่สามารถที่ไปสู่โลกอื่นได้ นะดังนั้นพวกเราที่จะต้อง เข้าใจเราจะต้องหาหาบุญกุศลด้วย ทำการทำงานไปด้วยแต่ก็ต้องหา ที่พึ่งหรือว่าหา หาศีลหาธรรมหาบุญกุศลไปด้วย จึงจะได้ นะไม่เดือดเนื้อร้อนใจเผื่อว่า ปรโลกเบื้องหน้าแม้เราจะรู้ไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า แต่คนโบราณบอกว่า ให้ทำดีไว้ก่อนประกันความเดือดร้อน นะดีก็แก้มาภายหลังนะ ศาสนานั้นบ่มีใครเราเห็นบ่มีใครยืนยันว่าจะมีจริงแท้ แต่ก็หวังดีแล้วก็ทำดีไว้ซะก่อนคนคนโบราณมา ประกันความเดือดร้อนดีก็แก้มาภายหลัง เพื่อเนื้อตกไตเบิดแห้งพอดีทาคือเชียงผ่า บ่เข่าฟันเจิมไว้แต่ไกล คือมีดมันบ่เข่าเฮาต้องอาศัยสิฟันบักลงบ่ได้จะค่อยเจิมเจิมเจิมไป เหมือนกันดีคือเราประกันความเดือดร้อนไว้ก่อน เราอาจจะไม่ประจักษ์ชัดเราอาจจะไม่ แน่นอนเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงโลกหน้าแต่เราเชื่อว่า พรุ่งนี้ก็ยังมีอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ก็ยังมี ถ้าเราจะเปรียบเทียบนะ มืออื่นเขาก็ยังว่ามันสิมีแต่ว่ามันก็บ่ทันได้มา ถ้าจะเปรียบเทียบชาติหน้าชาติก่อนมันก็ยิ่งละเอียดขึ้นไปอีก นะถ้าจะเปรียบเทียบว่าชาติหน้าก็เหมือนพรุ่งนี้ อดีตชาติก็เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานในที่เราผ่านมาเราทำอะไร อาจจะ คิดได้แต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดทั้งหมดว่าเราคิดอะไรเราพูดอะไรทำอะไรเราจำจำได้ไหมเมื่อวานนี้ทำจำได้ทั้งหมดไหม จำไม่ได้ทั้งหมด จะคิดอะไรเราก็ไม่รู้ว่ากี่เรื่องบ้างจะพูดอะไรจะทำอะไรบางทีเราอาจจะจำไม่ได้หมดเหมือนอดีต จะกล่าวไปเรื่องอดีตในหลายร้อยชาติที่มัน อวิชชามันห่อหุ้มมันปิดบังเราจะไปจำได้ไหมอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบว่าชาติหน้าก็เหมือนพรุ่งนี้นะ อดีตชาติก็เหมือนเมื่อวาน ถ้าเรารู้สึกว่า ถ้าเรายอมรับว่ามันมีจริง บุญบุญบาปไม่มีจริงให้ผลได้จริงได้รับผลได้จริง ใครทำยังไงได้รับจริงๆนะนะ เราเชื่ออย่างนั้นถ้าเรามีความเข้าใจมีสติปัญญา พิจารณาแล้วมีความศรัทธาเชื่ออย่างนั้นเราก็จะไม่เกิดความลังเลสงสัย อาคิริตมาเราได้เกิดมาไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่เกิดมาได้ ง่ายๆยิ่งคนจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยิ่งยาก ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ว่ามัน มันจะ เปอร์เซ็นต์มันจะศูนย์ ศูนย์ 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 จุดศูนย์ ศูนย์ เพราะว่ามันน้อยมากพุทธเจ้าว่า คนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีก นะมันไม่ใช่ว่าจะเกิดมาได้ง่ายๆมันน้อยมากพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบ น้อยจริงๆแต่คนที่จะไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมก็ยิ่งน้อยมากขึ้นไปอีกถ้าเราจะเปรียบเทียบขนาดมาเป็นมนุษย์ก็ยังน้อย จะไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมไปนิพพานก็ยิ่งคงจะน้อยไปอีก แค่ตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังไม่เอายากแล้ว นะถ้าเราพิจารณาอย่างนั้นเพราะคนส่วนมาก ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ได้เรียนรู้ไม่ค่อยสนใจ เนี่ยเพราะว่าพอเกิดมาแล้วมันก็มีแต่ความเพลิดเพลิน ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ ในความจริงว่าเป็นอย่างไร ชีวิต เป็นอย่างไร เกิดมาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ส่วนมากจะไม่ได้เรียนรู้จะไม่ค่อยสนใจไม่ได้จะไม่ค่อยพิจารณาอย่างนั้นคนส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นวันวันหนึ่งก็ไม่เคยคิดเรื่องเหล่านี้ แต่สำหรับผู้พวกเราเป็นผู้นั่งใกล้ พระรัตนตรัยพระองค์ต้องบอกให้เราได้พิจารณาบ่อยๆให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้บ่อยๆถ้าทำความเข้าใจเรื่องนี้บ่อยๆศึกษาเรื่องบุญบ่อยๆศึกษาเรื่องความจริงสัจธรรมบ่อยๆจิตของเราก็จะฉลาด จะมีปัญญาเวลาจะทุกข์มาเราก็จะ ตั้งรับได้ เพราะยังไงก็หนีไม่พ้นนะนะ เราได้ยินข่าวคนนั้นคนนี้เก็บไข้ได้ป่วยคนนั้น เสียชีวิตเราก็น้อมเข้ามาเออมันเป็นอย่างนี้นะนะไม่มีอะไรเลย เห็นคนตายเอาอะไรไปได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าไม่เอาอะไรไปไม่ได้เลย จะนอนเฉยจะ พี่น้องจะไม่เอาไปฝังก็ไม่สามารถที่จะไปเผาก็ไม่สามารถที่จะเดินลุกไปได้คือมันหมดสภาพแล้ว ที่จะ เดินเหินไปไหนได้เอาไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นคนตาย ไม่เผาก็เน่าเปื่อยเป็นธรรมชาติไปเป็นอสุภะเป็นปฏิกูลเป็นของสกปรก ไม่ว่าสัตว์เหมือนกันเราเห็นสัตว์ไหมตายอยู่ข้างทาง ไม่ว่าสุนัขไม่ว่าแมวเวลาเราเดินทางไปไม่มีคนเก็บมันไม่มีคนออกไปเผาเมนแมงวันตอมขึ้นอื่นนำข้างทาง ถ้าคนพอมีจะมีความกรุณามีเมตตาได้ไป เก็บให้บ่ให้อุจจาตาเก็บเรียวหลากสากศพเอาไปเผาไปฝังก็ยังสิดีอย่างผู้ผู้มีความเสียสละ แต่ถ้าสมมติว่าตายอยู่ข้างถนนส่วนมากรถวิ่งเร็วๆไม่มีใครสนใจ แม้เราเห็นก็เหมือนกันมันมันยากที่จะไป อันนั้นคือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นมนุษย์แม้จะตายอยู่ตรงไหนก็ยังต้องนำกันไปหาไปเผา นี่คือความมันดีมันมีบุญกว่าสัตว์ทั้งหลาย อันนั้นพวกเราเห็นว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดีมาก ที่จะได้ปฏิบัติที่จะได้เรียนรู้ที่จะได้ อบรมเนี่ยที่จะได้ให้เราเป็นผู้มั่นคงในวัฏสงสาร ปลอดภัยในวัฏสงสาร อย่างน้อยๆก็ได้เป็นผู้ได้ มั่นคงหรือว่ามี จิตใจที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลนหรือว่าได้มาเป็นมนุษย์ขนาดเป็นมนุษย์ก็ยังยาก ถ้าจะไปเป็นเทวดาเป็นพรหมไปนิพพานจะยากขนาดไหนขนาดเป็นมนุษย์ก็ยังยากแต่ยากขนาดไหนอย่างอย่างช้าอย่างขี้ไล่นะนะก็คือขอให้ได้เป็นมนุษย์ นะขอให้ได้เป็นมนุษย์ เพราะว่า ความเป็นมนุษย์นี้มันจะทำให้เราได้สั่งสมบุญ ได้มากกว่าภพภูมิอื่น มีโอกาสทำบุญได้มากมีโอกาสปฏิบัติธรรมได้มากกว่าภพภูมิอื่น นะอันนี้อันนี้มันความดี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระอริยเจ้า ก็จะได้มาตรัสรู้ได้มาบรรลุธรรมอยู่โลกมนุษย์นี้ จะทำบุญบารมีก็ได้มากในอัตภาพมนุษย์ พระโพธิสัตว์ส่วนมากจะเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้สั่งสมบุญมากกว่าภพภูมิอื่น จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ทำบุญทำกุศลได้แต่ไม่มากเหมือนเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นพระราชาพระโพธิสัตว์จะเป็นเศรษฐีจะเป็นคน ร่ำรวยจะเป็นคนทุกข์คนยากอะไรก็ตามแต่จะได้ทำบุญกุศลได้มากกว่าภพภูมิของเป็นกำเนิด ภพภูมิอื่น ในนี้เห็นได้ว่านี่คือความพิเศษของมนุษย์ ที่มีโอกาสได้ทำความดี สั่งสมบุญแล้วก็จะทำ ประโยชน์หรือว่าจะปฏิบัติให้ถึงความสิ้นทุกข์ก็ได้คือในมนุษย์นี้ นี่นี่คือสิ่งที่เรามีความดี เรามีความพิเศษหรือว่ามีความพิเศษ เรามีความ พิเศษเหมือนกันกับเทวดาอย่างเทวดาเขามีอายุเป็นทิพย์มีวรรณะเป็นทิพย์ความสุขเป็นทิพย์ แต่มนุษย์เรามีการปฏิพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถที่บรรลุธรรมตั้งแต่โสดาสกิทานาคาอรหันต์ก็ได้ มีความแก้วกล้ามีความอดทนมาก อดทนสูงมีความแก้วกล้าอาถรรพ์ ถ้าจะทำอะไรแม้เทวดาจะมาต้านทานก็ไม่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้ถ้า มนุษย์จะทำแต่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะ เป็นผู้ที่จะทำให้มันอยู่เหนือโชควาสนาก็ได้โชคชะตาก็ได้ คือปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงธรรมจนได้บรรลุธรรมในระดับใดระดับหนึ่งคือมันจะอยู่เหนือ เหนือดวงได้เหนือโชคเหนือวาสนาได้อะไรเกิดขึ้น ไม่กลัว จะเป็นกรรมดีกรรมไม่ดีถ้าได้เข้าใจธรรมะแล้วจะไม่กลัว นะจะไม่กลัวจะไม่หวั่นไหวจะรู้จะยอมรับ จิตมันมีธรรมเนี่ยมันจะอยู่เหนือ ความทุกข์ทั้งปวงได้นี่คือความความเป็นพิเศษของของภพภูมิมนุษย์ที่พวกเราได้มา เขาได้มาเกิดแล้วได้ปฏิบัติแล้วได้เรียนรู้ อันนี้ถือว่าพวกเราโชคดีมาก นะอันนี้อยาก อยากให้พวกเราภูมิใจว่าเราได้เป็นอัตภาพมนุษย์ในเราโชคดีมากๆความเป็นอยู่ของเราก็สะดวกสบายกว่าภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเขาต้องอาศัย อาศัยมนุษย์แม้นไม่แม้นไม่อาศัยมนุษย์เขาก็อาศัยความเมตตามนุษย์ สัตว์ทั้งหลาย เขาเป็นอยู่ได้เพราะความ ความลำบากมากจะหาอยู่หากินจะกินอะไร จะอยากตามใจก็ไม่ได้นะจะต้องลำบากในการแสวงหาเป็นอยู่ แต่มนุษย์เรา ยังพอที่จะมี ความเป็นอยู่สะดวกสบายมีบ้านมีเรือนมีเสื้อผ้าอาศัยมีหยูกยามี อะไรต่างๆคอยอำนวยสะดวกได้หลาย แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีสติปัญญามากกว่าสัตว์เดรัจฉาน คือสามารถที่จะสั่งสมบุญได้มาก ถ้าเราเข้าใจ เข้าใจสัจธรรมเข้าใจธรรมะ อันนี้ฝากไว้เนาะพ่อยังไม่อาสมควรใจเวลา ขอโมทนาในบุญในกุศลคุณงามความดีบุญบารมี พวกเราทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญบุญคุ้มบุญรักษาความคุ้มครอง เตรียมน้ำกรวดเด้อแผ่บุญแผ่กุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ภิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติหายุโกภวะอภิวาทันตสิริสนิจังบุทธปัจจยิโนจาตารโอธรรม วันทันติอายุปันโนสุขัง ภาราชยสิทธิทานางราภาโสทิภคยังสุขังภระสิริอายุจวันโน จะโภคาวุธิจยะสังวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต หันธรรมยัมตังกนิกปัจจเวกนปะตัมปนามาเส ปาติสังขายโยนิโสปินทาปาตัมปฏิเสวามิเนวันตวะ นะมะทายะนะมันตนายะนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายะสันทิติยะปัญญายาวิหิงสุปารติยาปรมจาริยานุคายาอิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตระจะเมภวิสติอนวจัตตาจะภาสุวิหารโรจาติ